มาเดินมาปลุกมา อ่า อ่ะเป็นหมาที่ถือว่าแสนรู้นะครับของกระปุก นะครับเอิ้นมาบ้านนะครับเอิ้นมานอนนี่ มาง่ายๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนขึ้นนอนปุ๊บ อ่ะขึ้นนอนบนนี่ที่นอนตัวเองเร็วไป ไปขึ้นเลยขึ้นไป จึ๊บอ่าเอานอนลงที่นี้นะ นอน นอนเลยด้า นอนนอนลง เดี๋ยวนะ นะครับเอาพัดลมเปิดให้เพื่อนกัน จึ๊บ อ่า พัดลมหมดถึง เดี๋ยวนะปลุกเดี๋ยวเปิดพัดลมให้ได้ ปลุก แปรงฟันบ่ ฮะ เคยเห็นหมาแปรงฟันบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง นี่นะครับ นี่เพื่อนสีใหญ่ แปรงฟันบ่ ฮะ เอาลองแปรงฟันให้ดูหน่อยเร็ว อ่ะอ่ะ เดี๋ยวนะครับผมไม่เบิ่งนะครับเพื่อนเพื่อนเซลเขียวเพื่อนใหญ่ใส่ผ้านะครับ เพื่อทำความสะอาดฟันนะครับ เอาปลุกแปรงฟันให้เบิ่งแล้วปลุกเร็ว ทำความสะอาดฟันเร็ว อืม นี่นะครับถือว่าลูกแสนลูกนะครับมา ตัวนี้นะครับสำหรับกระปุก อ่ะไปกันด้านอนด้า นอนนะ